สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังขนเฟืองกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บายกล้องแน่บายกล้องแน่ สิชวนพี่น้องขนเฟืองมื้อนี้พี่น้อง วิธีขนเฟืองง่ายๆพี่น้อง ผมแน่
คนเพื่องยังมีนัก ถ้าอยากเจอความรักมาที่เรา คำคมอ้ายหันบ่เสียบ แต่แต่มาหาอ้ายหันเสียบแน่นอน
ปานนี้พี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่มีผู้สาวสู้ละอุกคือกูอยู่บ่กูละอุกเดี๋ยวนี้ฮะเฮ็ดเวียกจนสิสิตาย แต่ก็ยังบ่มีไผเอากูละอุก เสียบ ขอฝาก YouTube นี่เด้อพี่น้องฝากติดตามมันนี่เด้อ เฮ็ดเวียกเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดิ แต่บ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
โตอยู่ฮู้บ่เฮ็ดให้ผู้สาวมักบ่
อยากฮู้เลยเนาะ
บ่ฮู้คือกันเลย
โอ้ตายกู
วิธี สตาร์ทรถไถ ส่ำนี้ก็สำเร็จแล้ว
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเขาจังไหนกูสอนน่ะ เกียร์หนึ่ง เออจังไหนเหยียบคาด เหยียบคาดจังไหนเหยียบคาดแล้วจังไหนปล่อยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยไปเหยียบคันเร่งน้ำกูบอกให้มึงเหยียบคันเร่ง
เอาอ้ายมึงคือเฮ็ดจั่งซี้
เฮ็ดจังไดก็ได้ตัวหน้ากูแหม
เอาบักห่านี่แหม
ก็สร้างแล้ว เฮ็ดจังไดก็ได้ตัวหน้ากู แล้วไปแล้วก็หน้ากูตัว
จังหวะแบบเอาเฟืองท่านผู้ชมตอนนี้ แบบง่ายๆ ปีนก่อนจังเอาขึ้นเพิ่นว่า เออเด้อ เอาคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาขอขอบใจเด้อสุขุสุคนเนาะ